อุ้ยโดนพัง เจมส์หนีเร็ว คุ้มกันเราสปาร์ค
Time. This ends here.
ลาม มาต้องจบที่นี่ อ้าวจบแล้ว
This has to end here, Megatron.
นี่คือที่จบจุดจบของเราเมกาทอน
Heroic words, Optimus.
ไม่มีทางเราติบัต
So pity this shall be your last.
และ ที่นี่จะไม่ใช่จุดจบของข้า ไปไหนแล้วเมกาทอน โอ้โห ยิงไม่เข้าเลย ทำไมไม่ชอบการกระสุนกันจังวะ มา โยนใส่แม่งเลย มาเลยเมกาทอนอ๋อ อุ้ย อะไรหรอวะ อ๋อ อะไรกัน ตีไม่เข้าเหรอ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว วิ่งไปไหน อยู่นี่
Now you will pay for your crimes on Cybertron.
ไซเบอร์ทอนจะไม่ล่มสลายถ้าหากไม่มีแกเมกาทอน ที่ถอยไปใส่ละน้อง โอ้ เจ้าซี่ถอยไปใส่ ข้ามอ่อนน้อง ดีอีกแล้วเหรอ
Get back here and face justice for all that you've destroyed.
กลับมาดิ เรื่องของเรายังไม่จบ อุ้ย เดี๋ยวนะมีเลือดให้ไหม มีเลือดให้พรามไหมโอ้ย พรามต้องการเลือด โอ้ยเวน พรามโดนวิ่งชาร์จใส่2-3 ทีจะล่วงแล้ว ทางไงอีกวะเนี่ย อันนั้นมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
You won't escape justice this time.
โยนใส่แม่งเลยมาไม่กระท้อน ครั้งหนึ่งเราเคยเป็นดันพี่น้อง แต่วันนี้ไม่ คุณตำรวจหลบที่ ช่างเกะกะแท้จริง วู้ เกือบแล้ว มันมีโฉบไปโฉบมาเว้ย มีเลือดให้ไหมอยากได้เลือด มันไกลกระสุนเราหมดเลยเว้ย ยิงอะไรไปก็ไม่เข้าเลย เคลียร์พวกรถตำรวจก่อน มายังมายังมายัง มาแล้วมาลงมาแล้วมาลงมาแล้ว ยิ้มหน่อย โอ้ย มา เมกะทอนอ้าวไปไหนวะ จากการอะไร จากการอะไร เอาเวน โอ้ย จากการอะไรเรา แม่งดีอะ เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนเคลียร์พวกรถถังทหารก่อน ศัตรูของเราจริงๆแล้วไม่ใช่ดีเซปติคอนนะครับเป็นรถถังกับทหาร ไม่ปวดได้ทุกเวลาจริงๆ ประเด็นคือเราอยู่พวกเดียวกันนะ เกือบ ขึ้นหน่อยพราม แล้ว ปีน ลงมาไหมน้อง
The spark from you with my own hands, Prime!
ส่งอสปาร์คไม่ฆ่าพราม ไม่ จะไม่มีใครส่งอะไรให้แกทั้งนั้น ไม่กระชอน ว้าย มานี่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 โดน ไอ้พวกนี้ก็ยิงกูจังเลย โอ๊ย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 วิ่งชาร์จวิ่งชาร์จ เอา วันนี้ไม่ถังอ่ะวันนี้นี่ยิงกูจังเลยยิ้มหน่อยดิ ไหนละอยู่ไหนละ ไอตัวดี ไม่เป็นไรเลยเว้ย โยนใส่แม่ง โยนใส่แม่ง ชิบหายหลบก่อน ยิงอัดไม่เป็นไร โอ๊ะ กูโดนกระแทกร่วงเลย
What? What the fuck?
มีไว้เฮลิคอปเตอร์
The spark from you with my own hands, Prime!
เอ้ยกูไม่ส่งให้มึงหรอก แหมลงมาก็จะให้ส่งออสปาร์คให้อย่างเดียวเลยเว้ยหลบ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  อะไรอยู่ใกล้หยิบมา หยิบไปก่อนหยิบก่อน หยิบสิพราม วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วโอ้วิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วโอ้ ปวด วิ่งกลับแล้ววิ่งกลับแล้วเป็นไรวะ มานี่มานี่มานี่ เกกะเกกะไปพ้น โอ้ย โอ้ ไม่สะเทือนแม่งเลยบ้างเนี่ย โอ้ย แม่งวิ่งชนกูอีก ไอ้ดีก็ยิงกูจังเลย ไม่สะเทือน ไม่เข้าไม่อะไรเลยบ้างนะ โห เอ้ย ไปพ้น ต้องเล็งตอนมันจังหวะเรากำลังอยู่ เอ้ยหยุดแล้วนี่แหละ โอ้โหแม่งกูอย่างอีก เอาติมัด เอ้ย ไอ้ไว้เอาว่ะแม่งเอา อีเฮลิคอปเตอร์นี่ก็ยิงกูจังเลย เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน มันเยอะมันเยอะ โทษนะประชาชนขอยืมหน่อย ขอยืมหน่อย มึงก็ได้มาใกล้ๆ เกกะ มาเลย มาเตะหน้าให้ล่วง เรียบร้อย เดี้ยง แล้วก็ยืนเท่ๆ นี่ส่งออสปาร์คให้ด้วย เฮ้ย เชี่ยมันยังอยู่ รับไว้ดึงหือ ต่อยด้วยออสปาร์ค เข้าบูม เข้าไปตรงแกนพลัง นี่ เรียบร้อยเดี่ยงของจริง
For now, the Decepticons are defeated,
ตอนนี้ ดิเซปติคอนได้ยอมแพ้เราไปแล้ว
and though it came at a heavy cost, fate has yielded an unexpected reward.
และตอนนี้เราก็ได้ บ้านใหม่มาคือโลก
A new world to call home. We live among its people now,
กาขอส่งสารนี้ไป
hiding in plain sight,
ยังออโตบอททั่วทุกมุมของกาแล็กซี่
protecting them. For freedom is the right of all sentient beings.
ว่าเรา ยังอยู่ที่นี่ได้ เอ้ย โอเคครับจบในเรื่องของออโตบอทแล้วเดี๋ยวไปในเรื่องของดีเซปติคอนต่อเลยครับ เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย ที่ดีเอาสปาร์กเหรอ ที่ดีเอาสปาร์คเหี้ยวะที่ดีไซเบอร์ทอนเหรอ แล้วทำไมกูลงมากูได้มาฟัดกับไอ้พวกตัวเล็กตัวจ้อยแล้วแตกซะ เกกะอย่าขวางทางไอ้น้อง อะไรวะลงมาก็ได้อายกับตัวเล็กตัวจ้อยเลยมาลงมา ไปอีก ล่วงไปซะ ไปอีกเข้ามา ตัวเล็กตัวจ้อยเกกะเว้ย นี่มันดาวไซเบอร์ทอนแน่เลย แหลกมาแล้วมึงอะ ปิ้วปิ้วปิ้วเจอแตก อะไรวะ ทำไมต้องลงมาแรงอ่ะลงมาเบาๆไม่ได้หรือว่าไอ้พวกนี้ ขึ้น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  คือเดี๋ยวออปติมัสเอาออปติมัสกูไม่ขึ้นอีก ไม่แห่งเอ้ย ใครอ่ะ จะสไลด์ทำไม เดินดีๆก็ได้แหม เก็บ35ตัวโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เตะไม่แห้งเลย เจอแหลกไปซะ มาทำอะไรกันเยอะแยะวะ โอ๊ยอ๋อ โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยไอ้ดีอยู่ไม่ได้เว้ย ถีบแม่ง เกกาอย่าไปขวางทาง ซัดตัวเล็กๆก่อน จะได้ไม่ขวางทางเรา ทุบพื้นอุ้ยเอาคืนเหรอ มาดี แม่งติดเกาะอีกไอ้พวกนี้ โอ้ย ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น ไปไป เรียบร้อยไปอีกหนึ่ง ไหนวะ ใกล้ๆ โอ้ย จะวิ่งทำไมไม่เข้าใจ อยู่เฉยๆกันไม่เป็นเหรอ ผมมาเสริมไว้ เกกาไอ้พวกนี้ สัตว์แม่ง สัตว์แม่ง มาลุกมา ลุกมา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  ยิงล้อแตก เออนั่นแหละลุกมาอย่ามัวแต่ทำเท่ลุกมาอย่ามัวแต่ทำเท่ ใครมาทำอะไรอะทำอะไรทำอะไรอะทำอะไรเฮ้ย อย่าตลกน้อง เอออย่าตลกน้อง ซัดมัน มาอีกมาอีก ซัดให้ล่วง เพื่อไซโบตอน ดีเซติคอนต้องสูญสิ้น อันนี้ไปก่อน โอ๊ยเดี๋ยว ไอ้ดีอะไรเนี่ย ไอ้มาตัวใหญ่เฉยเลยเฮ้ย อะไรของมึงเนี่ยเฮ้ย อะไรของมึงเนี่ยเฮ้ย มาอย่างไรเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยว เอาแตกไปแล้วเอาโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโดนเยอะเกินเดี๋ยว เยอะ โอ้ไป เล่นทีละตัวเล่นทีละตัว แตก โอ้ย เกลียดไอ้พวกนี้ที่ผายเลย วิ่งหลบวิ่งหลบ อุ้ยโดนอะไรวะ ดี ตกดิตกดิโอ้ย โอ้ย โอ้ย เวนโอ้ยไอเวน สัตว์มันโอ้ยเกะกะเว้ย ยกดิยกดิยกมาแล้วเหวียง หลบ ต่อยแม่ง ซัดมัน เติมเลือดก่อนเลือดจะหมด มา วิ่งไปแล้วเหรอเฮ้ยอยู่นี่เว้ยโอ้ย หลบ โอ้ย แม่งเตะไม่ได้เลยนี่ ล่วง โดดหลบได้ยินเสียงข้างหลัง อ้าว หันมาคุยกับพี่ที่น้องโอ้ย โอ้ยเฮ้เอากูแตก มาดิสัตว์ตัวสุดท้ายเนี่ยฮะ ภาระ เยอะแยะจริงๆมึงอะโอ้ย ลุกขึ้นลุกขึ้น มาซัดกับแม่งกันเลยแหละมา ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นเอ้ย อย่าอู้อย่าอู้ ทีการต่อสู้ลุกขึ้น ซัด ซัดมัน ลุกมาแตกอยู่เบน ปุ๊บ ยังไงต่อ เอ้า แค่นี้ โอ้ยนึกว่าจะมีอะไรมากกว่านี้ ต่อไปก็ดีเซติคอนแล้ว